สวัสดีพี่ๆ FC และสมาชิกของช่องทีเด็ดทอมมี่ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้วันอังคารที่ 19 มีนาคมนะครับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับคัดมาให้พี่ๆ3คู่นะครับก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์ดีๆนะครับผมขอสรุปผลงานในกลุ่ม VIP กันก่อนนะครับผมให้ไว้เป็นบอลเต็ง3บินสเต็ป1บินนะครับ บินแรกนะครับเป็นคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานนะครับเปิดบ้านเจอกับนาโปลีนะครับแนวทางให้ไปทีมเยือนนาโปลีนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับเสมอกันไป1-1นะครับบินนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับบินต่อไปนะครับเป็นคู่ระหว่างบียาริวนะครับเปิดบ้านเจอกับบาเลนเซียนะครับคู่นี้ให้แนวทางไปที่เจ้าบ้านบียาริวนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับบียาริวนะครับเอาชนะไปได้1-0นะครับบินนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับส่วนอีกหนึ่งบินนะครับเป็นคู่ระหว่างเวโรน่านะครับเปิดบ้านเจอกับเอซีมิลานนะครับคู่นี้ให้แนวทางไปที่ทีมเยือนเอซีมิลานนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับเอซีมิลานนะครับเอาชนะไปได้3-1นะครับบินนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับส่วนบินสเต็ป3ที่ให้ไว้1บินนะครับน่าเสียดายนะครับเสียครึ่งไป1ตัวกินเต็มไป2ตัวนะครับแต่ก็ยังดีนะครับยังทำกำไรให้พี่ๆภายในกลุ่มนะครับสรุปแล้วนะครับบิน VIP ที่ให้ไว้ทั้งหมดนะครับหักลบกำไรกันแล้วนะครับยังทำกำไรให้พี่ๆภายในกลุ่มกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับบิน VIP นะครับสำหรับพี่ๆสายบอลสดภายในกลุ่มของผมนะครับผมยังพาพี่ๆรันกันต่อเนื่องนะครับพาพี่ๆบวกจุกๆกันทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแอดไลน์ @LLL777 นะครับหรือว่าตอง L ตอง7นะครับหรือสแกน QR code ที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ผมขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามาภายในกลุ่มผมแล้วนะครับจะได้ตัวเน้นตัว V นะครับบอลชุดโครงการดีๆนะครับแถมผมยังรันบอลสดให้พี่ๆตลอดทั้งวันอีกด้วยนะครับผมขอรับประกันนะครับว่าพี่ๆจะได้กันมากกว่าเสียอย่างแน่นอนนะครับมาเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะครับวันนี้นะครับคัดมาให้พี่ๆ3คู่เน้นๆนะครับคู่แรกแบรดฟอร์ด ซิตี้นะครับเปิดบ้านเจอกับน็อตส์เคาน์ตี้นะครับคู่นี้นะครับเป็นตัวเน้น VIP ร่วมทายสกอร์กันได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ทายถูกรับไปเลย100นะครับแอดไลน์ @LLL777 นะครับเข้ามารับของรางวัลฟรีๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับส่วนคู่ที่2นะครับเป็นคู่ระหว่างเคลที่ ฮาร์ทนะครับเปิดบ้านเจอกับอัลลัว แอธเลติกนะครับคู่ที่3นะครับเป็นคู่ระหว่างอาร์เจนติโนส จูเนียร์นะครับเปิดบ้านเจอกับโรซาริโอ้ เซ็นทรัลนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นศึกลีกทูอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างแบรดฟอร์ด ซิตี้นะครับเปิดบ้านเจอกับน็อตส์เคาน์ตี้นะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 2:45 นะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านแบรดฟอร์ด ซิตี้นะครับแข่งไป37นัดนะครับชนะ13เสมอ11แพ้13นะครับแต้มมี50แต้มอยู่อันดับที่15นะครับส่วนด้านฝั่งทีมเยือนอย่างน็อตส์เคาน์ตี้เนี่ยแข่งไป37นัดนะครับชนะ14เสมอ6แพ้17นะครับแต้มมี48แต้มอยู่อันดับที่17นะครับส่วนผลงานการพบกันใน5นัดหลังสุดนะครับแบรดฟอร์ด ซิตี้เนี่ยเอาชนะน็อตส์เคาน์ตี้ไปได้1นัดนะครับเสมอกันไป2นัดแพ้กับน็อตส์เคาน์ตี้ไป2นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะเป็นน็อตส์เคาน์ตี้นะครับเปิดบ้านเอาชนะแบรดฟอร์ด ซิตี้ไปได้4-2นะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับ5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับแบรดฟอร์ด ซิตี้เนี่ยทำเงินจากน็อตส์เคาน์ตี้ไปได้แค่1นัดนะครับเสียให้กับน็อตส์เคาน์ตี้ไปถึง4นัดนะครับจบเกมสูงไป2จบเกมต่ำไป3นะครับ มาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของแบรดฟอร์ดซิตี้กันบ้างนะครับ 5 นัดหลังสุดเอาชนะคู่แข่งไปได้ 1 นัดเสมอไป 1 นัดแพ้ไปถึง 3 นัดนะครับ โดยที่นัดล่าสุดนะครับแบรดฟอร์ดซิตี้เนี่ยเปิดบ้านแพ้กับแมนฟิลด์ทาวน์ไป 5-1 นะครับ ส่วนแฮนดิแคปนะครับ 5 นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของแบรดฟอร์ดซิตี้นะครับ ทำเงินจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับ เสียไป 4 นัดเจ๊าไป 1 นัดนะครับ จบเกมสูงไป 1 จบเกมต่ำไป 4 นะครับ มาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของน็อตส์เคาน์ตี้กันบ้างนะครับ 5 นัดหลังสุดเอาชนะคู่แข่งไปได้ 1 นัดเสมอไป 1 นัดแพ้ไปถึง 3 นัดนะครับ โดยที่นัดล่าสุดนะครับน็อตส์เคาน์ตี้เนี่ยออกไปเยือนแอคลิงตันสแตลี่นะครับเสมอกันไป2-2นะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับ 5 นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของน็อตส์เคาน์ตี้นะครับทำเงินไป 1 นัดเสียไป 3 นัดเจ๊าไป 1 นัดนะครับจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 2 จบเกมเจ๊าไป 1 นะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างแบรดฟอร์ดซิตี้เนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ 0.5 นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5-3 นะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมนับเจ้าบ้านนะครับมาร์คชูแมนเนี่ยเทรนเนอร์ของเจ้าถิ่นของแบรดฟอร์ดนะครับสภาพทีมก็ยังมีปรับเรื่อยๆนะครับจากผลงานที่ยังไม่นิ่งแบบนี้นี่เองนะครับกับที่ลงสนามเนี่ยคาดว่าจะมาในแผน 3-4-2-1 นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยจะมีแซมวอลเกอร์นะครับส่วนเกมลุกเนี่ยจะจัดมาก็เป็นเบอร์ 14 นะครับรอยิงนะครับอย่างเชอร์สมิธนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนะครับสจวตแมนนาร์ดนะครับเทรนเนอร์ของทีมเยือนอย่างน็อตส์เคาน์ตี้นะครับมีปรับเช่นเดียวกันแน่นอนนะครับเพราะฟอร์มเนี่ยแหกหลุดโค้งไปแล้วนะครับรวมไปถึงตัวเจ็บนะครับที่ทำให้ตัวเลือกลงสนามในวันนี้นะครับไม่ได้มีมากมายนะครับตามแผน 3-4-1-2 นะครับส่งแดนหน้าประสานงานกับเบอร์ 9 นะครับแม็กคูเล่นะครับและลองสตาฟนะครับลงยืนคู่นะครับส่วนอาราซาน่าเนี่ยจะลงเล่นเกมตรงกลางนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับบอกเลยนะครับลีก2นะครับอันดับก็ไม่ได้ห่างกันมากนักนะแบรดฟอร์ดเจ้าบ้านเนี่ย5เกมหลังสุดฟอร์มยังไม่ดีนะครับชนะไป 1 เสมอ 1 แพ้ 3นะครับในลีกเองก็ยังลอยๆอันดับที่ 15 นะครับพบกับทีมเยือนนะฝั่งน็อตส์เคาน์ตี้เนี่ย5เกมหลังสุดนี่แย่กว่านะครับเสมอไป 1 แพ้ไป 4 นะครับส่วนในลีกนะครับก็ตามมาในอันดับที่ 17 นะครับกับราคาบอลนะเปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นต่ออยู่ที่ 0.5 นะครับจากผลงานรวมๆ2ทีมเนี่ยไม่แตกต่างกันมากนักครับรวมไปถึงอันดับในตารางลีกด้วยกันนะครับก็ต้องเลือกลองวัดใจก่อนจริงๆนะครับจากที่ส่องแล้วนะครับเกรดบอลสูสีแบบนี้นะครับก็ออกหน้าเจ้าได้นะครับมีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆนะครับให้ลองไปที่น็อตส์เคาน์ตี้นะครับเสมอกันที่1-1นะครับคู่ต่อไปนะครับจะพากันไปลุยศึกสกอตแลนด์ดิวิชั่น1นะครับเป็นคู่ระหว่างเคลที่ ฮาร์ทนะครับเปิดบ้านเจอกับอัลลัว แอธเลติกนะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 2:45 นะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านเคลลี่ฮาร์ทนะครับแข่งไป 28 นัดนะครับชนะ 8 เสมอ 7 แพ้ 13 นะครับได้มี 31 แต้มอยู่อันดับที่ 6 นะครับส่วนด้านฝั่งทีมเยือนอย่างอารัวนะครับแข่งไป 28 นัดนะครับชนะ 14 เสมอ 5 แพ้ 9 นะครับแต้มมี 47 แต้มอยู่อันดับที่ 3 นะครับ มาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของแคลที่ฮาร์ทกันบ้างนะครับ 5 นัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ 1 นัดเสมอไป 1 นัดแพ้ไป 3 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับแคลที่ฮาร์ทเนี่ยเปิดบ้านเจอกับโครบเรนเจอร์นะครับแพ้ให้กับโครบเรนเจอร์ไป1-0นะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับ5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของแคชชี่ฮาร์ดนะครับทำเงินไป 1 นัดเสียไป 4 นัดนะครับจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 3 นะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของอารัวนะครับ5นัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ 3 นัดแพ้ไป 2 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับอารัวเนี่ยออกไปเยือนอีสติงเบิร์กซิตี้นะครับเอาชนะอีสติงเบิร์กซิตี้ไป5-2นะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับ5นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของอารัวนะครับทำเงินจากคู่แข่งไปได้ 3 นัดเสียไป 2 นัดนะครับจบเกมสูงไป 5 นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้ทีมเยือนอัลลัวนะครับเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 0-0.5 นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5-3 นะครับส่วนสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้านเนี่ยแคลชี่ฮาร์ดนะครับเจ้าถิ่นพวกเขาแทบไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเลยสักรายนะครับทำให้ยังจัดทีมได้เต็มสูบนะครับโดยจะส่งเจสันทอมสันนะครับกับอดัมครอฟสเปตนะครับลงคุมแผนหลังนะครับในเกมที่ขนาดแดนกลางเนี่ยจะวางไมเคิลทิชเชอร์นะครับยอดเฮชโค้ชนะครับกัปตันทีมลงปั้นเกมโดยมีอัลฟี่เบวิสนะครับกับรอดเคลวิงแฮมนะครับลงล่าตะข่ายคู่กันในเกมวันนี้นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างอารัวแอตแลนติกนะครับทีมเยือนนะครับก็ถือว่าสมบูรณ์เหมือนกันนะเกมนี้คาดว่าจะส่งผู้เล่นชุดเดิมนะครับจากเกมล่าสุดเนี่ยลงสนามโดยแนวรับนับจะวางเป็นสกอตเทนการ์ดนะครับกับมอร์จินนิวนะครับลงคุมแผ่นหลังนะครับในเกมนี้นะครับแดนกลางจะส่งเป็นเคอร์ติสโรเบิร์ตนะครับ ลงปั้นเกมสนับสนุนคู่หัวหอกในแดนหน้านะครับอย่างคอนเนอร์แซลมอนนะครับแล้วก็ดาวรุ่งอย่างเทเลอร์ซีเวนนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับเจ้าถิ่นอย่างแคลตี้ฮาร์ดนะครับ ฟอร์มห่วยจริงๆนะครับแพ้มา 5 นัดติดต่อกันแล้วนะโดยเฉพาะเกมในบ้านนี่ที่แย่สุดๆนะครับส่วนทีมเยือนอย่างอารัวแอตแลนติกนะฟอร์มสวนทางกันเลยนะ5เกมหลังสุดชนะไป 4 แพ้ไป 1 นะครับจากสถิติที่เจอกันมานะครับนั่นก็เป็นอารัวนะครับที่ข่มอยู่ตลอดนะครับราคาบอลเปิดมาให้ทีมเยือนเป็นต่ออยู่ที่ปปนะครับมองแล้วยังไงก็ไม่แพงนะครับอะไรก็เชื่อว่าฟอร์มนะครับกำลังมาดีแบบนี้นะครับไม่น่าจะพลาดนะครับบุกเก็บ3คะแนนได้นะครับวันนี้ฟันธงนะครับให้ไปที่อารัวแอตแลนติกนะครับชนะที่2-1นะครับคู่สุดท้ายนะครับจะพาไปลุยศึกอาร์เจนตินาพรีเมียร์ลีกดิวิชั่นนะครับเป็นคู่ระหว่างอาร์เจนติโนสจูเนียร์นะครับเปิดบ้านเจอกับโรซาริโอเซนทรัลนะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 7:15 นะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านอาร์เจนติโนสนะครับแข่งไป10นัดนะครับชนะ5เสมอ3แพ้2นะครับแต้มมี18แต้มอยู่อันดับที่7นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างโรซาริโอเซนทรัลนะครับแข่งไป10นัดนะครับชนะ4เสมอ2แพ้4นะครับแต้มมี14แต้มอยู่อันดับที่16นะครับ ส่วนผลงานการพบกันใน 5 นัดหลังสุดนะครับอาร์เจนติโนจูเนียร์นะครับเอาชนะโรซาริโอเซนทรัลไปได้ 2 นัดนะครับแพ้กับโรซาริโอเซนทรัลไป 3 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเป็นโรซาริโอเซนทรัลนะครับเปิดบ้านเอาชนะอาร์เจนติโนจูเนียร์ไปได้3-1นะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับ5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับอาร์เจนติโนจูเนียร์นะครับทำเงินจากโรซาริโอเซนทรัลไปได้แค่ 2 นัดนะครับเสียให้กับโรซาริโอเซนทรัลไป 3 นัดนะครับจบเกมสูงไป 3 จบเกมต่ำไป 2 นะครับ มาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของอาร์เจนติโนจูเนียร์กันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ทั้ง 5 นัดเลยนะครับโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะกิมนาเซียไปได้2-1นะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับ5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของอาร์เจนติโนสนะครับทำเงินไป 4 นัดเจ๊าไป 1 นัดนะครับจบเกมสูงไป 4 จบเกมต่ำไป 1 นะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของโรซาริโอเซนทรัลกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ 1 นัดแพ้ให้กับคู่แข่งไปถึง 4 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับโรซาริโอเซนทรัลนะครับออกไปเยือนเบเลสซาร์ฟิลด์นะครับแพ้ให้กับเบเลสซาร์ฟิลด์ไป1-0นะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับ5นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของโรซาริโอเซนทรัลนะครับทำเงินไปได้แค่ 1 นัดเสียไป 4 นัดนะครับจบเกมสูงไป 1 จบเกมต่ำไป 3 จบเกมเจ๊าไป 1 นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างอาร์เจนติโนจูเนียร์นะครับเป็นต่ออยู่ที่ 0.5 นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2 ลูกนะครับราคา 2 เปิดมาให้2-2.5 นะครับส่วนสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้านอย่างอาร์เจนติโนสนะครับ จะไม่มีชื่อเลโอนาร์โด เอเลเตียนะครับกองกลางตัวรุกที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับส่วนการจัดทัพคาดว่าจะใช้แผน 4-3-3 นะครับแนวรุกจะวางเป็นแมสเซเรโนโรเมโลนะครับและก็ลูเซโนกอนดูนะครับ2ตัวเก่งนะครับจะยืนปักหลักในแดนหน้านะครับและแดนกลางเนี่ยใช้เป็นแกสตันเลวอนนะครับจะเสียบแทนตัวเจ็บนะครับที่บาดเจ็บเข้ามาล่าสุดนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างโรซาริโอเซนทรัลนะครับจะไม่มีชื่อการลอสคินตาน่านะครับกองหลังตัวเก่าวัย 36 ปีนะครับที่ติดโทษแบนจากการโดนเหลืองแดงไล่ออกในเกมล่าสุดนะครับคาดว่าฮวนโคม่านะครับจะเข้ามาทำหน้าที่แทนนะครับส่วนตำแหน่งที่ยังพร้อมลงสนามนะครับตามระบบที่ใช้นะครับ 4-4-2 เนี่ยอย่างอาเบล เอนันเดสนะครับหัวหอกตัวเก่งนะครับจะกลับมาล่าตะข่ายได้อีกครั้งนะครับ ทัศนะของคู่นี้นะครับอาร์เจนติโนนะเพิ่งจะเก็บชัยแรกและภาพรวมในช่วงหลังๆเนี่ยเล่นดีนะครับการเปิดรังรับมือของโรซาริโอ2นัดล่าสุดนะครับก็เป็นฝ่ายเอาชนะได้หมดนะครับบอลคมอยู่พอตัวนะครับทีมเยือนเล่นบอลนอกรัง2นัดหลังสุดเนี่ยในลีกแพ้รวดนะครับบอลไม่มีทรงเลยนะครับและมั่นใจขนาดนี้นะครับอย่างอาร์เจนติโนจูเนียร์จะย้ำแค้นเอาชนะได้นะครับวันนี้ฟันธงไปต่อที่อาร์เจนติโนนะครับชนะที่2-1นะครับแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับวันอังคารที่ 19 มีนาคมนะครับโดยผมทีเด็ดทอมมี่นะครับวันนี้นะครับคัดมาให้พี่ๆ3คู่เน้นๆนะครับ พี่ๆชอบคู่ไหนนะครับก็เลือกตามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแอดไลน์ @LLL777 นะครับหรือว่าตอง L ตอง7นะครับหรือสแกน QR code ที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและส่วนวันนี้นะครับผมทีเด็ดทอมมี่นะครับต้องขอลาพี่ๆไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ